นี่เธอกำลังสนใจเรื่องสิทธิมนุษยชนอยู่เหรอ
เราว่ามันจำเป็นอะ
เขาหันมายิ้มให้เราด้วยอ่ะ
สิทธิมนุษยชน หมายถึง สิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนได้รับอย่างเสมอภาคกัน เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างสันติสุขและมีศักดิ์ศรี มีเสรีภาพ มีไมตรีจิต และมีความเมตตาต่อกัน โดยไม่คำนึงถึงความแตกต่างในเรื่องเชื้อชาติ สีผิว เพศ อายุ ศาสนา สถานภาพทางกาย หรือสุขภาพ
ฮัลโหล
ฮัลโหลยาย่าหนังเรื่องใหม่ที่เธออยากดูอ่ะเข้าแล้วนะ แต่งตัวสวยๆล่ะเดี๋ยวเราไปรับแต่ว่าเราอ่ะจองตั๋วหนังออนไลน์ไว้เรียบร้อยแล้ว
ได้หนังเข้าบ่าย 3มารับเราเที่ยงก็ได้จะได้ไปกินข้าวด้วยเราขอแม่ไว้แล้ว เออนี่เฟอร์รี่แมวเราอ่ะมันพูดได้แล้วนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
พูดเล่นแล้วเจอกันนะ
ครับผม
นี่เธอกำลังสนใจเรื่องสิทธิมนุษยชนอยู่เหรอ
เออใช่ใช่ เราว่ามันจำเป็นอะแบบมันเป็นสิทธิที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดจนตายถ้าเรารู้เอาไว้อะ เราก็จะได้ไม่ต้องไปละเมิดสิทธิของคนอื่นไง
แล้วเช่นอะไรล่ะ
ก็แบบ เนี่ย ข้างๆแล้วเนี่ย
LGBT อะเหรอ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะ เขาหันมายิ้มให้เราด้วยอะ
แบบเนี้ยเป็นสิทธิทางสังคมในการเลือกเพศของตัวเองชายหญิงเท่าเทียมกัน
เรากับเธอก็เท่าเทียมกันนะ ไปเถอะรถมาแล้ว
มาแล้วจ้ามาแล้วของโปรดเธอเลย
ขอบใจนะ เออนี่เพชรแกเห็นทางเดินตอนเข้าร้านปะ มีแผนทางเดินสำหรับคนตาบอดด้วยนะ
อ๋อใช่ใช่เฮ้ยเราว่ามันดีมากเลยนะแบบนั้นน่ะแสดงว่าเขาเห็นถึงคุณค่าของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มนุษย์ทุกคนน่ะมีสิทธิ์เท่าเทียมเสมอกันตามหลักสิทธิมนุษยชน
ต่อไปอ่ะเราคงต้องใส่ใจเรียนรู้เรื่องสิทธิมนุษยชนมากขึ้นและจะได้เข้าใจมนุษย์มากขึ้น โดยเฉพาะมนุษย์แบบเธอไงเพชร
โอ้โห มันต้องอย่างนี้สิยาย่าจริงๆแล้วอ่ะที่เราเรียนรู้เรื่องแบบเนี้ยก็เพื่อที่เราจะได้เข้าใจยาย่ามากขึ้นด้วยนะ
หันแก้มมาสิเดี๋ยวเราให้รางวัล
เฮ้ยจริงปะเนี่ย เอาดิ แก้มช้ำระบมไปหมดแล้วเนี่ยยาย่า
ช้ำอะไรเดี๋ยวจะโดน จะไปดูหนังไหมเนี่ย รอนานแล้วนะ ไหนบอกจะมารับตอนเที่ยงไง บ่าย 2แล้วนะเฮ้ย
เฮ้ย นี่เรายังไม่ได้ไปรับเธออีกเหรอ
ก็ยังอะดิ เดี๋ยวก็ดูไม่ทันหรอก เพชรนะเพชร ฉันจะตีตีตีทุบทุบทุบแกเลย
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ คนเราอ่ะมีสิทธิ์ในชีวิตร่างกายที่เท่าเทียมกัน ห้ามทรมานลงโทษโหดร้ายทารุณ ตามหลักสิทธิมนุษยชนนะ
อย่ามัวแต่เถียง รีบเลย แค่นี้นะ
ครับผม
การละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ด้วยการเหยียดหยาม ปฏิบัติต่อบุคคลอื่นเหมือนไม่ใช่มนุษย์ การลดทอน ลดฐานะความเป็นมนุษย์ ให้เป็นเพียงวัตถุสิ่งของ ย่อมทำไม่ได้ตามหลักสิทธิมนุษยชน